เรื่องผีผลักในวันครบรอบอายุ สิบสอง ปีของน้อยหน่า น้อยหน่าจึงได้อ้อนพ่อแม่ให้พาเพื่อนๆไปกินเลี้ยงที่ร้านอาหาร เพราะเธอได้ชวนเพื่อนๆเอาไว้แล้ว แต่ช่วงนั้นเศรษฐกิจไม่ดี กิจการของที่บ้านก็ไม่ได้ราบรื่นเหมือนแต่ก่อน ทำให้พ่อแม่มีฐานะยากจนลง พ่อกับแม่เลยต้องปฏิเสธคำขอของลูกสาว จนทำให้น้อยหน่าน้อยใจมาก เธอจึงเดินเข้าไปในห้องแล้วขังตัวเองอยู่ในนั้น น้อยหน่าร้องไห้ด้วยความน้อยใจ เพราะทุกๆปีที่บ้านจะจัดงานวันเกิดให้เธอ แต่ปีนี้พ่อกับแม่คงไม่รักเธออีกแล้ว เธอจึงดึงผ้าปูที่นอนมาผูกไว้กับราวผ้าม่าน ทำเป็นบ่วงรั้งเหมือนที่เคยดูในทีวี จากนั้นก็ปีนขึ้นไปเอาบ่วงผ้ามาสวมที่คอตัวเอง เธอร้องไห้อยู่ในท่าผูกคอตาย เพราะน้อยใจพ่อแม่ แต่ก็ยังรักท่านอยู่ ยังนึกถึงสิ่งดีๆที่ท่านทำให้เสมอมา หากเธอตายไปตอนนี้ ต่อไปเธอก็คงไม่ได้อยู่กับพ่อแม่อีกแล้ว น้อยหน่าลังเลอยู่นานกว่าจะคิดได้ จนทำให้เธอเปลี่ยนใจ และไม่อยากผูกคอตายแล้ว น้อยหน่าจึงเตรียมลงจากเก้าอี้ แต่จู่ๆเก้าอี้ก็ล้มลงไป โดยที่เธอไม่ได้ถีบ เหมือนมีใครบางคนผลักเก้าอี้ให้ล้มลง ด้วยความตั้งใจที่อยากจะให้เธอตาย น้อยหน่าจึงดิ้นทุรนทุราย พยายามร้องตะโกนให้พ่อกับแม่ช่วย แต่ก็ร้องไม่ออก เพราะเธอหายใจไม่ออกแล้ว น้อยหน่าจึงดิ้นด้วยแรงเฮือกสุดท้าย แต่ก็ไม่สามารถหลุดออกมาจากผ้าได้ จนทำให้น้อยหน่าถูกผ้ารัดคอ จนขาดใจตายในที่สุด พอตกดึกพ่อกับแม่ก็มาเรียกน้อยหน่าไปกินข้าว แต่ก็ไม่มีใครตอบ จึงได้พากันมาดูบนห้องลูกสาว พอไขกุญแจเข้าไปก็ลมแทบจับ เพราะเห็นลูกสาวผูกคอตายอยู่บนราวผ้าม่าน คนที่เป็นพ่อจึงรีบไปอุ้มลูกสาวลงมานอนกับพื้น ทั้งคู่ร่ำไห้กับความสูญเสียลูกอันเป็นที่รัก เป็นลูกหัวแก้วหัวแหวน ทั้งสองคนนั้นได้แต่คิดโทษตัวเองว่าเป็นเพราะไม่จัดงานวันเกิดให้ลูก น้อยหน่าจึงต้องมาตายแบบนี้ แม้งานศพของน้อยหน่าจะถูกทำพิธีไปนานแล้ว แต่ความรู้สึกของคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ไม่อาจลืมได้ เพราะภาพของลูกสาวตอนตายยังคงติดตาติดอยู่ในใจเขาอยู่ จนพ่อแม่ของน้อยหน่ากินไม่ได้นอนไม่หลับอยู่เป็นเดือนๆ ต่อมาทั้งคู่ก็ล้มป่วย พอสุขภาพย่ำแย่ ธุรกิจก็เจ๊งตามไปด้วย ทำให้ต่อมาทั้งคู่กลายเป็นคนล้มละลาย ไม่เหลือทรัพย์สิน ไม่เหลือลูกสาว ไม่เหลือแม้กระทั่งกระจิตกระใจที่จะสู้ต่อไป สองคนพ่อแม่จึงพยายามผูกคอตายตามลูกสาวไป ทั้งคู่จึงได้นัดกันเพื่อผูกคอตัวเองที่กลางบ้าน เมื่อกำลังจะเหยียบขึ้นไปบนเก้าอี้ ก็มีเงาดำๆค่อยๆขึ้นเก้าอี้ตามมาด้วย และแม่ก็ได้ยินเสียงร้องไห้ เสียงนั้นเป็นเสียงที่คุ้นเคยดีว่าเป็นเสียงของลูกสาว พอตั้งสติได้ ทั้งคู่จึงเปลี่ยนใจและลงจากเก้าอี้ แล้วเสียงร้องไห้นั้นก็ค่อยๆหายไป ทั้งพ่อและแม่ของน้อยหน่าจึงตกลงกันแล้วว่าจะไม่ฆ่าตัวตายอีก และก็คิดว่าน่าจะเป็นวิญญาณของน้อยหน่าที่มาเตือนสติ พอกลับมามีสติทั้งสองสามีภรรยาก็ได้นิมนต์พระมาทำบุญบ้านครั้งใหญ่เพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายที่แฝงตัวอยู่ ก่อนที่จะพากันลงมือสร้างธุรกิจให้ฟื้นตัวขึ้นมาใหม่อีกครั้ง